สวัสดีครับเต้ยนะครับช่อง Drive by เต้ยครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะฮะมาชมหนึ่งในรถสวยๆนะครับเพื่อนๆติดตามชมกันนะว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรและแต่งสวยแค่ไหนติดตามชมกันนะครับ เพื่อนตอนนี้ผมอยู่กับ Mazda สอง นะครับสีสันสวยงามนะครับเดี๋ยวไปพบเจ้าของรถกันเลยดีกว่าว่าคันนี้นะฮะ เป็นเบนซินด้วยนะนะครับเจ้าของรถได้ตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวมาดู detail กันนะครับอ่ะอยู่ด้านข้างผมแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวเองนิดนึงครับผม
ชื่อบอลครับ
น้องบอลนะ
ครับ
อ่ะรถคันนี้เป็น Mazda สองตัวแฮชแบ็กเนาะเป็นเบนซินด้วยใช่ป่ะตัวนี้
อืม ใช่ อืมใช่ ถูกต้องครับ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ปกติจะเป็นสีแดงโซเลสก็คือสีเดิมตัวต้นปี
อือฮึ อืม อืม
สองพันสิบเจ็ด ก็ตอนนี้น่าจะอายุค่อนข้างเยอะแล้ว
อืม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 
สำหรับคันนี้ครับ
เบนซินเป็นเครื่องพันสามร้อยใช่ไหมตัวนี้เนาะ
ใช่ ก็จะอืดๆสำหรับในช่วงต้นๆนะอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันในเรื่องของ
อ่า
detail ของช่วงช่วงท้ายแล้วกันพี่ในเรื่องของตัวเครื่อง
อืม อืมอืมอืม ครับก็วันนี้อยากให้น้องบอลมาเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่ใช้งานคันนี้มานะครับ
อืม
ได้ตกแต่งอะไรไปบ้างบอกให้เพื่อนๆฟังหน่อย
ได้พี่ โอ้โห
เริ่มในสีก่อนเลยอ่ะ
มากันเลยฮะ อันนี้ก็สี
สี
Shock Grey ครับ สีของตัวของ Porsche เก้าเก้าสอง
อืม
Turbo S นั่นเองครับ แล้วก็
อ่าฮะ
wrap ใสด้วยพี่
อันนี้คือ wrap wrap ทั้งคันเนาะแล้วก็มี
ใช่
wrap ใส่ตรงตรงไหนเอ่ย
wrap ใสก็คือตรงคาร์บอนทั้งหมดเลยครับที่เป็นสีดำเพราะว่าแน่นอนคนขับรถเตี้ย
อ๋อตรงคาร์บอนเนาะ อืม
คนขับรถแต่งเนี่ยส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องหิน
อืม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 
เรา wrap wrap ใสให้มันจบๆไปหินดีดมาก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่
อืมอืมอ่าเดี๋ยวดูสีตรง กระโปรงหน้าก่อนแล้วกันนะครับอันนี้เป็น
ใช่ครับ
Shock Grey ไปเอ่อ wrap ที่ร้านไหนมาครับน้องบอล
เอ่อที่เซียนแรปครับตรงแถวลำลูกกาครับคลองสอง
เซียนแรปเนาะ อือฮึ
ก็ไปอุดหนุนกันได้กับพี่ท็อปเลย
อ่าซึ่งทั้งคันอ่าโดนมาประมาณเท่าไหร่ครับ
ทั้งคันก็เกือบห้าหมื่นพี่
อ่าอันนี้มันเป็นฟิล์ม พี อี ที ใช่ป่ะ
ใช่ครับเกรด พี อี ที ครับก็น่าว่าเป็นเกรดที่ดีครับถ้ามันก็มีที่สูงกว่านี้นะเกรดที่มันรักษาตัวเองได้
อืม อ่าฮะ
รักษาผิวตัวเองได้ แต่ว่าเกรดเนี่ยผมว่ามันก็เกินไปสำหรับ Mazda สองแล้ว
อ่าอ่า
อืม
ซึ่งใช้เวลารับนานไหมอันนี้ไปทิ้งรถไว้ประมาณกี่วันเอ่ย
ประมาณ สักสี่ถึงห้าวันครับ
สี่ถึงห้าวันงานก็โอเคนะครับถือว่าสวยเลย
ใช่ครับอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มตั้งแต่ข้างหน้าดีกว่าพี่
นะครับ อ่ามา
ข้างหน้าเป็นหน้า Night Sport ครับก็คือจะเป็นตัวนอกที่หน้าตาไม่ค่อยเหมือน
ตรงนี้เนาะ
Mazda ทั่วไปเท่าไหร่ แต่ว่าก็มีคนที่ใช้หน้านี้ค่อนข้างเยอะครับ เป็น Night Sport สองครับ
อืม
ตรงรูไฟตัดหมอกเขาจะเล็ก
อืม
แต่ถ้าจะเป็น Night หนึ่งเนี่ยจะเป็นไฟตัดหมอกเขาจะค่อนข้างใหญ่
อืม ตรงนี้นะ
ใช่ครับข้างหน้าเรา
ก็คือหน้าเนี่ยคือเปลี่ยนเฉพาะกันชนใช่ป่ะ
อืมใช่ครับพี่เป็นชิ้นเดียวกันหมดเลยครับ
อ่าฮะ
ชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้เป็นชิ้นเดียวกันหมดเลยแล้วเราก็อ่ะทำคาร์บอนเพื่อความสวยงามในการตัดสี
อือฮึ อืม ตัว Night Sport นะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกคือน้องไปหุ้มคาร์บอนใช่ไหม
ใช่พี่
แล้วก็มีการ wrap ใส
ใช่ครับเนี่ย
กันรอยไปด้วย
รับสอยรับใสหมดเลยแต่ว่าบางจุดก็อาจจะยังไม่ละเอียดนะเพราะว่าเพิ่ง
อ่า อ่าฮะ
wrap มาได้ไม่นานเท่าไหร่พี่
อือฮึอืม นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวหน้า Night หน้าตัวหน้าตัวนี้ครับ พร้อมทำสีติดตั้งราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็สองหมื่นมีทอนพี่
สองหมื่นมีทอนไปที่ร้านไหนครับ
ไปที่เอ็ม
น้องบอล
พี เอส ครับ
ที่อ่าพี่ต่อ เอ็ม พี เอส นะครับ
ใช่ครับ แถววัชรพลก็เป็นศูนย์แต่งมาด้าโดยเฉพาะเลยหรือว่าใครขับพวกปอร์เช่เนี่ยเขาก็ทำเหมือนกัน
อือฮึ อืม อ๋อ อ่า อ่า แล้วก็มาที่กระโปรงหน้า
ฝากระโปรงใช่ฮะก็เป็นฝากระโปรงของ
อ่า
เอ็ม พี เอส เหมือนกันเป็นงานไฟเบอร์หมดเลยครับเห็นเห็นข้างหน้าแบบนี้ก็คือทำสีแล้วก็
เอ็ม พี เอส อ่า
wrap มา
อ่า อันนี้ อันนี้มันเออเป็นช่องด้วยใช่ป่ะ อันนี้ระบายลมจริงๆเนาะ
ใช่ระบายลมเลยครับ ใช่ครับ
นะครับ ฝากระโปรงราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณน่าจะเกือบเกือบสองหมื่นเหมือนกันพี่
ประมาณเกือบสองหมื่นที่ร้าน
เอ็ม พี เอส ครับ
เอ็ม พี เอส เหมือนกัน
อืม
นะครับ ก็ หลักๆเราก็แต่งที่ร้านพี่ต่อเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ ก็แทบจะทั้งคันเลยฮะถ้าเกี่ยวกับ
อืม
part นะครับ
อืม
ในเรื่องของ detail ด้านนอกครับ
ครับ
ส่วนแก้มด้านข้างเนี่ยก็เป็นแก้มเจาะเหมือนกัน
อ่าแก้ม อืม
ก็เป็นงานสำเร็จรูปอยู่แล้วพี่ ไม่ได้
อืม
คือเป็นไฟเบอร์มาทำสีมา fitting ปุ๊บเสียบใส่ได้เลย
อ่า อ่า แล้วก็คือเจาะตรงนี้ก็คือระบายอากาศระบายระบายลมได้จริงนะครับเพื่อนๆนะครับ
ใช่ฮะก็ระบายมาจากด้านล่างพี่ตรงกันชนมันจะมี
อ๋อตรงนี้ก็มีเหมือนกัน
ถูกต้องครับ มันก็จะ airflow มาตรงนี้พอดีเลย
อืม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 ครับ ก่อนที่จะไปล้อมาดูไฟก่อน เห็นแล้วบอกว่าไฟมีความพิเศษด้วยใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวเปิดไฟให้เพื่อนๆดูนะฮะ อันนี้เป็นไฟ custom เนาะ
ใช่พี่
นะครับ อ่า นี่นะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ สีออกน้ำเงิน นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะเปลี่ยนสี นะครับ ออกเป็นสีขาวฟ้าๆนะครับ
อืม
custom เอานะครับ อันนี้ custom ที่ไหนเอ่ย
ที่ช่างลีครับ
ช่างลีของในกลุ่ม
ใคร
Mazda สองใช่ไหมราคาประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ถูกต้องครับใคร
เผื่อเพื่อนๆสนใจ
อืม ถ้าสับน่าจะอยู่สัก เกือบเกือบหมื่นอยู่เหมือนกันพี่
อ่า อันนี้คือต้องสับของเดิมใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับใช่
อ๋อ อ๋อ อ๋อสวยนะ
ก็แล้วแต่ชอบใช่ก็เป็น
ก็คือใคร ใคร ใครอยากได้ที่แบบไม่เหมือนคนอื่นเนาะเราก็สามารถ
อืม
custom ติดต่อช่างลีได้นะครับในกลุ่ม Mazda สอง
ใช่ครับ
นะครับ โอเค มาที่ล้อดีกว่า นะครับ เต็มนะครับคันนี้นะครับ
ล้อก็
อ่า
เป็น ที สามเจ็ด Sonic ครับ เป็นสีพิเศษของ ที สามเจ็ด Sonic อยู่แล้วครับ
อือหือ
สีเขาเรียกว่าสี Diamond Dark Gun
อือหือ
ก็เบิกที่ N Sport ครับ คู่นี้เป็นล้อแท้ครับ
N Sport นะฮะ มีล้อแท้นะฮะ Made in Japan นะครับ อ่าล้อมีความสวยงามมากนะครับ เบิกที่ N Sport
ใช่ครับเป็นสิบหกครับล้อสิบหกใช่ครับคูณเจ็ดออฟเซ็ตสามสิบห้าครับ
อ่าขอบสิบหกนะ อ่าฮะ
แล้วก็ยางเป็นหนึ่งเก้าห้าห้าสิบสิบหกครับเป็นล้อขอบสิบหกครับ
นะครับ อ่า ขนาดยาง หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ ขอบ สิบหก เป็น Bridgestone Adrenaline อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่
ใช่ครับ
เนาะ อันนี้ล้อยาล้ออย่างเดียว ราคาประมาณเท่าไหร่บอกเพื่อนๆได้ไหม
ล้อน่าจะมาสักหกหมื่นสองครับ
ประมาณหกหมื่นนะครับ
ยังไม่รวมกับพวกอ่าน็อตเลแท้ฝาเล
อืม
spacer ต่างๆนะ
อืม ต้องซื้อแยกเนาะ พวกฝา
คือแยก ฝามันก็อันละพันห้าครับสี่ล้อก็คูณไป
อ่า ยาง ยาง ยางขนาดนี้ตัว
ยางมันเป็นยางซิ่งอยู่แล้วพี่
อ่ายางอันนี้ราคาสี่เส้นประมาณเท่าไหร่ครับ
ยางยางพวกนี้ก่อน น่าจะสักประมาณหมื่นกลางๆพี่
อ๋อ หมื่นกลางๆ ก็ ก็ประมาณแปดหมื่นได้มั้ง โดยประมาณเนาะแปดเก้าหมื่นประมาณนี้
ใช่ครับ เบรกหน้าครับปั๊มหน้าเป็น Alfa Romeo ครับจาน
อ่า ไม่ค่อยเห็นนะตัวนี้
จาน Brembo ครับ
อ่า
ขนาดสามร้อยมิลครับ
เป็นอ่าเบรก custom นะครับอ่าจากรถ ตัว Alfa Romeo
ใช่ครับ
อ่าขนาดกี่ pot ครับผม
อันนี้เป็นสี่ pot ใหญ่ครับ
สี่ pot ใหญ่นะฮะ กับจาน Brembo นะครับ ขนาดเท่าไหร่ครับ
เออสามร้อยครับ
ขนาด สามร้อย นะฮะ คู่หน้านะครับ สี่ pot ใหญ่ โดนมาเท่าไหร่ครับอันนี้
โอ้ยจำราคาไม่ได้พี่แต่ว่าก็ค่อนข้างสูงแหละ
อ่า นะครับ
ลองไปปรึกษาบอสเบรกดู
ติดบอสเบรกเนาะ
ใช่หน้าหลังเลย
อ่า ถาม feeling ดีกว่า feeling เป็นไงบ้าง
ก็หัวทิ่มอ่ะพี่
หัวทิ่ม อ่าฮะ
ก็คือเอาแน่นอนรถเราอ่ะมันค่อนข้างเป็นรถเล็กใช่ไหมพี่แล้วมันเป็นเบรกสำหรับพวกแบบซีวิกใส่แอคคอร์ดใส่ได้อะแล้ว
อืม อืม อืมอืมอืม
ผ้าเบรกมันค่อนข้างหนามากๆเลย
อืม อืมอืม
คือจะจิกแต่ละทีต้องมองกระจกหลังก่อนนะว่ามีรถตามหลังมาหรือเปล่า
อ่า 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 แต่ก็ถือว่า
ดีเลยครับ
ตอบสนองการขับขี่ของเราได้ดีเนาะเวลาเราซิ่งอะไรเงี้ย
ใช่ฮะ
ก็รู้สึกมั่นใจเนาะ
ถูกต้องครับผมว่าเบรกสำคัญมาก
ใคร ซึ่งบอสเบรกอ่ะก็มีหลากหลายรุ่นนะครับใครสนใจก็ติดต่อบอสเบรกได้เลยนะครับถามราคาถามรุ่นต่างๆได้
อืม ใช่ฮะ จริงฮะ
รวมถึงการ custom จาน custom hub ต่างๆได้ด้วยเนาะ
อืมใช่ฮะ
โอเค
ข้างหน้าข้างหน้าของเราเนี่ยจะไม่มีครับเป็นจานใบเดียวพี่
อ๋อ อันนี้จานจานใบเดียวเลยนี่นะครับเพื่อนๆ
ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะว่าด้วยตัวของ Alfa Romeo อะมันค่อนข้างใหญ่
อ๋อมันจะติดใช่ป่ะ
ถ้าเรา ถ้าเราใช้พวกแบบเออ Cayenne พวกตัวของ racing อะไรเงี้ย
อืม
มันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการติดครับเพราะว่าเราก็ลอง spacer สิบมิลแล้วนะพี่
อ
เมื่อก่อนนะลืองหกมิล
ม อืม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 นี่นะครับเพื่อนๆ
ตอนใช้ตัวของ
ปั๊มจริงๆ ปั๊ม Alfa Romeo ก็ค่อนข้างหายากนะครับ แล้วก็ปั๊มมันอ้วนจริงๆนะครับ ถ้าไม่ลอง spacer อ่ะ อีกนิดเดียวจะติดแล้วนะฮะ ดูนะฮะโหอีกนิดเดียวนะครับ
ใช่ครับ
มีลองประมาณสิบมิล
สิบมิลแล้วก็ได้สีดำให้มันมีความเนียน
อืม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 ครับ อ่ะ จัดทรง จัดทรงด้วย อันนี้ใส่ strut ป่ะครับ
ใช่ใช่ครับ strut ครับเป็น อาร์ เอส อาร์ เบส ไอ ครับ
อ๋อ อาร์ เอส อาร์ บี เอส ไอ กระบอกแดงนะฮะ
ใช่ครับจริงๆมันเตี้ยกว่านี้นะพี่รถแต่ว่าด้วย
อืม
ถนนเดี๋ยวนี้แล้วลูกระนาดมันเยอะขึ้นพี่
อ่า ประมาณสามนิ้วสอด
ใช่ปกติเหลือนิ้วเดียวพี่
อ๋ออ่า
นิ้วเดียวสอด
อันนี้อันนี้อ่าเซ็ตขึ้นนิดนึงเนาะ
ใช่ใช่ครับเอาขึ้นมาให้มันขับง่ายขึ้นด้วยครับด้วยข้างหน้ากันชนเราเป็นคาร์บอน
อืม อือฮึ
ก็ รักษาของนิดนึง
อ่าใช่ ก็โอเคฟิตเอ่อ fitment ประมาณนี้โอเค อาร์ เอส อาร์ นี้ติดตั้งจากร้านไหนครับ
เอ่อติดจากตัวของ เค ซี Racing ครับ
อ๋อ เค ซี Racing พระรามสอง
ใช่ครับ เคซี
นะครับ
ทำช่วงล่างค่อนข้างดีครับ
อ่าฮะ
ถ้าเขาดูแลช่วงล่างให้ผมว่าค่อนข้างสบายใจได้
งบไม่น่าจะเกินห้าหมื่นเนาะตัวนี้
เออตอนนั้นตอนที่ซื้อมันสี่หมื่นห้าครับแต่ว่าราคาปรับขึ้นในเดือนตุลาเนี่ย
อืม อือฮึ
เขาปรับราคาขึ้นเป็นห้าหมื่นกว่าแล้ว
อืมอืมอืม
อืมใครที่จะใช้ อาร์ เอส อาร์ ตอนนี้ก็บวกราคาเพิ่มไป
อ่า feeling เป็นไงบ้างถามหน่อย
ครับ นุ่มมากครับดีมากใช่ครับแล้วข้างล่างของเราเป็นใส่ตัว
นุ่มเลยใช่ไหม
เอ็ม ซี บี ด้วยครับในการเข้าโค้งหรือว่าการคือการเก็บรอยต่อมันค่อนข้างดีครับ
อือฮึ อืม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 
คือโช้คมันก็ดีอยู่แล้วพี่แถมเราใส่ เอ็ม ซี บี ของ Auto X อีก มันก็จะดีขึ้นอีก
อืม อืมอืมอืม
เอ็ม ซีบีราคาประมาณสามหมื่นต้นๆครับ
อืมอ่าก็คือ คือนอกจากใส่ strut แล้วเราต้องการขับขี่ที่ดีขึ้นนะครับ
อืม ใช่ครับ
ก็เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆ บางคนอาจจะ โอเคละใส่ strut จบแต่ของบอลอยากจะเพิ่มเติมให้มันแบบ
อืม ใช่
ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นเนาะก็ไปใส่อะไรนะ
เวลา
เรียกว่าอะไรนะ
เอ็ม ซี บี
เอ็ม ซี บี
ใช่ครับ Motion Control ใช่ครับ
Auto X ที่ร้านพี่ต่อเหมือนกันป่ะ
ใช่ถูกต้องไปติดต่อเอ็ม
อืม
พี เอส ได้เลยประมาณสามหมื่นสาม สามหมื่นสองประมาณนั้นนะครับ
อืมอืมอืม
เวลารถเราเข้าโค้งปกติรถเราจะสายใช่ไหมครับ
อืม
ไปโค้งเองแต่อันเนี้ยนิ่งมากครับ
อืมอืมอืม
เข้าโค้งประมาณแบบร้อยสูงสูงหน่อยนะครับร้อยกลางๆนิ่งเลย
อ่าฮะ ครับ อ่ะ มาต่อที่ชิ้นงานต่อไปครับ อ่า ด้านล่างก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นตัวสเกิร์ตข้างนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นหุ้มคาร์บอนใช่ไหม
คาร์บอนหมดเลยครับ
อ่าฮะ อันนี้ อันนี้หุ้มที่ไหนอะครับ
อันนี้พี่ต่อเหมือนกัน
พี่ต่อเหมือนกัน พี่ต่อรับหุ้มด้วยเนาะ แต่ไม่ได้ทุกคันป่ะ ต้องติดต่อเองเนาะ
ก็ลองคุยดูลองคุยดูฮะ
อ่าฮะ
ก็อย่างเช่นชิ้นงานชิ้นนี้ก็คือของฮิคาริหรือว่าเพื่อนกันคือ
อืม อ่าของน้องไนท์ฮิคาริ
ใช่มาด้าสีเหลืองจะรู้กันดีอยู่แล้วมาด้าห้าประตูเขาก็จะมีทำเกี่ยวกับเรื่องไฟเอ่อ
อ่า อ่าฮะ อืม
อันนี้เราก็ซื้อมาแล้วก็มาหุ้ม
อันนี้เป็นครอบแล้วก็หุ้มคาร์บอน
ใช่ครับมันคล้ายๆตัวของ
เนาะ
บี เอ็มเหมือนกัน
M บี เอ็ม
M Performance
เอ่อ M Performance ประมาณนี้
ใช่ครับ
ซึ่งใครสนใจก็ติดต่อน้องไนท์ได้นะครับที่คาริช็อปนะครับ
อืม ใช่ฮะเสาข้าง
อ่า
เป็นก็เป็นคาร์บอน
อ่า อันนี้เป็น
อ่า
wrap ใช่ไหม
ใช่
หรือว่า ติดเข้าไป
ไปเป็น ติดเข้าไปเลย
อ๋อ ติดเข้าไปนะฮะ
ใช่ครับมันก็จะเพิ่มคือของเก่ามันก็จะเป็นพลาสพลาสติก
อืม
ทั่วไปมันก็จะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ
อืม ด้านหลังก็เหมือนกันเนาะ ตรงเสา เอเนาะ อ๋อ
หมดเลย
อ่าฮะแล้วก็ที่จับ
ใช่ครับมือ มือจับ Auto X
อืม Auto X อันนี้เปลี่ยนหรือว่าติดเพิ่ม
ติด
ติดแปะเข้าไปใช่ป่ะ
มันแปะเข้าไปเลยพี่
อ๋อ
แปะเข้าไปเลยก็จะมีชิ้นนี้มันก็จะปกติแล้วเราเห็นมันจะใหญ่ๆใช่ไหม
อ่า
อันนี้มันก็จะเล็กๆแบบเพียว
เพราะมัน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 ไม่หุ้มทั้งหมด มันไม่ได้ครอบทั้งหมด
ๆใช่ครับมันก็จะมีส่วนที่เหลือที่เห็นความเป็นสีมีความสปอร์ตหน่อยแต่ราคาก็
เนาะ อืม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 ก็ดูดูสวยดีนะ
ราคาก็สูง
เป็นไงคู่เท่าไหร่
ก็น่าจะมีหมื่นอยู่
มีหมื่นเลย สี่ได้สี่ชิ้นเลยใช่ป่ะ
สี่ชิ้นใช่ฮะ
ประมาณหมื่นนะครับ
ใช่ฮะก็หาช่างที่มีความชำนาญในการติดหน่อย
อือหือ
ถ้าซื้อมาติดกันเองครับเบิกเบิกได้ครับ
อืมอืม อืม Auto X นะครับ
ใช่ครับ
อ่ะมาที่ล้อหลังครับ ล้อหลังนี้เอ่อสเปคเดียวกันปะ
เดียวกันเลยครับ เป็น สิบหกคูณเจ็ด ออฟเซ็ตสามสิบห้า ยางเบอร์เดียวกันครับแต่ว่าจานหลังจะเล็กกว่าครับ
อือฮึ อือฮึ
จานหลังน่าจะประมาณ
อ่า
สองแปดห้า เป็นจานจานเมมโบ
อือฮึ
ทั้งคู่เหมือนกันครับ
แล้วก็สิ่งที่แตกต่างจะเป็นปั๊มข้างหลังปั๊ม Cayenne ใช่ป่ะ
ปั๊มใช่ครับเป็นคาเยนครับ
อันนี้ สี่ pot
ใช่ฮะ
สี่ pot นะครับ แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ
ถูกต้องครับจานหลังจะไม่เหมือนจานหน้าตรงที่ว่ามันมีฮับอ่ารอบนี้มันก็จะมีความสวยงามมากกว่า
อืมอืมอืม อือฮึ
จานด้านหน้า
อืมอืมนี่นะครับ มี hub นะครับ เพราะว่า คือด้วยปั๊มมันอาจจะไม่ได้โตเท่ากับ
อืมอัลฟา
ตัว Alfa Romeo นะครับ เลยทำให้มันไม่ต้องไป อันนี้เสริม spacer ด้วยป่ะ
สิบมิลเหมือนกันพี่
สิบมิลเหมือนกัน
ใช่ฮะรถเราล้อเราก็จะแบบออกมาเลยตัวรถนิดนึงยื่นๆนิดนึงก็มีความแบบแดกไง
นะครับ ยื่นยื่นนิดนึง อ่า อ่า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 ก็สวยไปอีกแบบเนาะ
เออแล้วแต่บางคนที่ชอบบางคนก็จะชอบแบบเอออยู่ในซุ้ม
อืมอืม อืม
บางคนชอบเลยมันนิดนิดนึง
ครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ประมาณสามนิ้วสอดหลวมๆนะครับ fitment นะฮะ ด้านหน้าประมาณสามนิ้วสอดแน่น
ใช่ครับต้องขึ้นมานิดนึงครับเพราะว่าด้วยการเราเป็นฮับแล้วปกติแล้วมันจะเป็นดัมเบรกพี่
ๆอือหืออืมอืมอืม
เราไปแปลงมามันก็เลยบางทีในช่วงแรกเนี่ยที่ถ้าเรายังไม่ยกสูงขึ้นอ่ะมันจะกระแทก
อ๋อครับ
มันติดเลยพี่
ครับ
เลยต้องยกสูงขึ้นมานิดนึง
อ่า อ่า
เพื่อการใช้งาน
ก็ถือว่า เออ เป็น daily use เนาะคันนี้นะคะ ให้ดู fitment ด้านข้างนะเพื่อนๆ จริงๆก็ถือว่าเตี้ยแล้วนะ แต่ถ้าใครอยากได้เตี้ยกว่านี้ก็ทำได้ นะครับ แต่ก็คือต้องดูถนนหนทางดีๆ เพราะว่าบ้านเราก็คืออาจจะไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่กับรถเตี้ยๆนะ
เออ ถูกถูกเลยฮะ
นะครับอ่ะมาที่ด้านหลังละกันนะครับอ่ะตัวหางยิงด้านบนดีกว่า
ใช่ฮะทางหลังเป็น Auto X
Auto X นะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ
ใช่ เป็นคาร์บอนหมดเลยครับ
Auto Auto X อันนี้มันเป็นขึ้นรูปเลยป่ะ หรือว่าเป็น
ขึ้นรูปเลยครับ
อ๋อ ขึ้นรูปเลย ก็ที่ เอ็ม พี เอส เหมือนกันเนาะ
เอ็ม พี เอส หมดเลยครับอย่างตัวของคลิปฉลาม
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็ใช่เหมือนกันแล้วก็อันนี้ก็ทำเพิ่มมันไม่มีอะไรทำแล้ว
อือฮึ อือฮึ
เราก็เลยไปทำเป็นคาร์บอน
อืมอืมอืม
ถอด อันเดิมมันจะเป็นพลาสติกสีดำแบบ
ครับ
ทั่วไปครับ
ครับ อ่ะให้ดู อีกครั้งนะฮะ อันนี้เป็น งาน Auto X จากร้าน เอ็ม พี เอส Shop นะครับ เพื่อนๆสาวก Mazda ก็รู้จักกันดีอยู่แล้ว
ใช่ฮะ
เนาะ
ของแต่งมันค่อนข้างเยอะ
นี่นะครับ อ่าของแต่งก็จะมีอ่ามีจากร้าน เอ็ม พี เอส มี Hikari นะครับแล้วก็มี
ใช่ฮะ
เอ็ม แซด Store เดี๋ยวค่อยไปดูในห้องเครื่องเนาะ
ถูกต้องฮะแล้วก็
นะครับ
Max Tuning ด้วย
Auto X อืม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 
ในเรื่องของระบบเครื่องอ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกันในช่วงท้าย
อ่าอ่าครับ อ่ะโลโก้นะครับ อันนี้เปลี่ยนใช่ไหม
ก็เอาอันเดิมพี่ไปหุ้มคาร์บอน
อ๋อหุ้มคาร์บอนอันเดิมหุ้มคาร์บอนเลยนะครับ
ใช่
สวยงามมากแล้วก็เปลี่ยนตัวจาก อ่าคำว่า Mazda สอง
ใช่ บางคนก็มันมีอยู่ช่วงหนึ่งก็เป็นมาแซด
เป็นตัวญี่ปุ่นใช่ไหม อ๋อ
มาแดดอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เปลี่ยนเป็นเดมิโอก็คือเป็นตัวญี่ปุ่นตัวนอก
อือฮึ อ่าตัวญี่ปุ่นนะครับ
ใช่ฮะแล้วก็จะเห็นรอยสติกเกอร์นิดนึง
เออ มันคือรอยอะไรเนี่ย
มันเป็นสติกเกอร์แท้ของ อาร์ เอส อาร์ พี่ที่จะซื้อโช้คก็จะได้สติกเกอร์มา
อ๋ออ๋อมันเป็นสติ๊กเกอร์
เอาง่ายๆเอาน้ำยาดีขนาดไหนก็แกะไม่ออก
อ๋อ
ก็เลยติดทับไปเลย เดี๋ยวผมเอาสติกเกอร์เดิมอะมาติดทับ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
คือซื้อโช้คอะมันจะได้สติกเกอร์มาสองอันพี่
อ่าอ่าอ่าอ๋อ
คือสติกเกอร์แท้มันอย่างนี้เลยพี่
เนี่ยมันเขียนว่า iShock นะครับ มันคือ
ใช่ครับ
by อาร์ เอส อาร์ นะครับ อ่ะ มาดูที่ไฟกันดีกว่า ก็ไม่เหมือนไฟ มันนี่ไม่ใช่ไฟเดิมใช่ป่ะ
ใช่อ่าตอนนี้เราถ่ายกันช่วงบ่ายๆนะพี่เนาะมันก็จะไม่ได้เห็นไฟมาก
อ๋อฮะ
ก็จะเป็น แอล อี ดี ทั้งเส้นตรงนี้เลยพี่
อืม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 
ไล่มาเลย ใช่ เป็นรถเราปี สองพันสิบเจ็ด แต่ว่าใส่ไฟตัวใหม่
อ๋อฮะ
อ่า แล้วก็เอามาทำโคมเป็นเหมือน ซี เอ็กซ์ สามสิบครับ
เออคล้ายๆ อี ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับตัวนี้
ใช่ครับเวลาเปิดตอนคืนเราก็จะเห็นไฟเหมือนโดนัทเลย
อืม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 สวยนะ
กลมๆ
สวยอยู่นะ
ใช่ครับ
นะครับ มาที่ด้านท้ายด้านล่างดีกว่า ดิฟนะครับ อันนี้คือติดเพิ่มแหละ
ใช่ครับ ติดเพิ่มครับ ก็คือคนละชิ้นกันเนาะ อันนี้ชิ้นนี้ก็จะเป็นสีปกติจะเป็นสีสีพลาสติกทั่วไปสีดำ
ครับ
แล้วก็ทำเป็นดำเงา พร้อมกับติด diffuser ท้าย
อือหือ
ของพี่ตีแอมพาร์ครับ อันนี้
อือหือ อือหือ
ก็จะแล้วก็ทำคาร์บอนเลย
ตรงรุ่นเลยนะ ติดไปได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับงานก็จะยากนิดนึงครับ เพราะว่าด้วยความมันเป็นซี่ๆเนาะ
อ๋อ
ในการใช้ผ้าไปก็จะยาก
อือฮะ แต่ก็อันนี้เป็นเป็นขึ้นรูปหรือว่าหุ้มคาร์บอนครับตัวดิฟ
อันนี้ครับ
อืม
ขึ้นรูปมาเลยครับ
ขึ้นรูปเลยใช่ไหม ราคาประมาณเท่าไหร่อ่ะ
จำไม่ได้เหมือนกันที่ทำนานแล้ว น่าจะก็
ต้องมีหลักหมื่นอะบวกลบอะประมาณนั้นเนาะ
ต้องมีหลักหมื่นแหละ ใช่ครับ ลองไปติดต่อที่แอมพาร์ดูครับแถวเมกะบางนา
อ่าฮะ แอมพาร์ใช่ไหมโอเคครับ
ใช่ครับ พอก็เป็นฮิคาริครับ
แล้วก็ อ่าฮิคารินะครับ
อ่า ตอนแรกใส่ เอช เค เอส
นี่นะครับ อ่าฮิคารินะครับ เป็นไงบ้างอะ feeling ใส่ เอช เค เอส แล้วก็ฮิคาริแตกต่างกันยังไงบ้าง
ต่างกันเลยพี่ก็คือเอาง่ายถอดใบเก่าให้เพื่อนไปเลย
อืมอืม
ของเก่ามันจะเสียงของ เอช เค เอส เนี่ยมันจะทุ้มๆหน่อย มันก็คือขับสบายๆแต่อันนี้ก็จะคือมีความแบบมีความลั่นๆหน่อย
อืม อืมอืมอืม อืม อือหือ
ในตอนขับแต่ว่ามันไม่ได้ลั่นเกินไป
อือหือ
ก็คือเฮดกลางปลายคือทุกอย่างหมดเลย
จบประมาณที่เท่าไหร่
เออหลายหมื่นหลายหมื่นอยู่เหมือนกัน
ราคา หลายหมื่น อันนี้คือติดต่อน้องไนท์ได้เนาะ
ใช่ ใช่ติดต่อมา
เจ้าของแบรนด์ฮิคาริช็อปนะครับ
อืม ถูกต้องครับมาด้าสีเหลือง
ใครสนใจอ่ามาด้าสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวจะ insert ไว้ให้ด้วยแล้วกันนะ
ได้ครับ
นะครับ ของร้านฮิคาริช็อปก็หลักๆก็จะเป็นท่อสำหรับ Mazda สอง นะครับ
มาด้าสองใช่ครับ
ทั้งซีดานที่เป็นเบนซิน แล้วก็ตัว อ่าดีเซลนะครับ
ใช่ครับ ดีเซลเบนซินได้หมดเลยพี่ห้าประตูสี่ประตู
อ่าจะตัวใหม่ตัวเก่าได้หมดเลยนะครับ
ใช่ครับขันน็อตตัวเดียวใส่ได้เลย
โอเคตรงรุ่นเลยนะครับ แล้วก็มาที่ตัวไฟตัดหมอกใช่ป่ะ
อ่า ไฟตัดหมอกใช่ครับแต่บอลลองไปเปิดไฟให้ดู
อ่าไฟตัดหมอก อ่าฮะอ่าฮะ ไฟตัดหมอกนะครับเพื่อนๆ ของเดอะตัวรถที่มันได้มามันไม่มีใช่ป่ะหรือมัน
ไม่มีครับ
อืม อันนี้ติดเพิ่มที่ไหนอะครับ ร้านไหนครับ
ติดเพิ่มกับไนท์ได้เลยครับ
อ๋อไหนก็รับทำนะครับที่คารินะฮะ
ใช่ครับ เปิดปิดได้เลยครับ ตอนกลางวันกลางคืน
สว่างอยู่เหมือนกันนะ
อืมเนี่ยไฟท้ายติดแล้วพี่
อ่า นี่นะครับ ไฟท้าย สวยอยู่นะ
ใช่
นะครับ ก็โดยรวมภายนอกประมาณนี้ฝาท้ายอันนี้เป็นไฟฟ้าใช่ป่ะ
ใช่ครับเป็น
เราไปทำเพิ่ม
ใช่ฝาท้ายไฟฟ้าก็น่าจะมาสักเกือบสองหมื่นครับ
ใช่ไหม อ่าอันนี้ติดตั้งที่ไหนครับฝาท้ายไฟฟ้า
ติดตั้งที่ตัวของ เอ็ม แซด Story ครับ
อ๋อ เอ็ม แซด Store นะ
อยู่ เอ็ม แซด Story พี่ อยู่แถวปากเกร็ด
Story เหรอ เอ็ม แซด Story อ๋อ
ใช่ ใช่ อยู่แถวปากเกร็ด
อ่าฮะอ่าฮะประมาณสองหมื่นนะครับ งบประมาณนี้นะครับ ก็ สะดวกสบายก็คือมันเป็นไฟฟ้านะนะครับ ค่อนข้าง smooth อยู่
ใช่ครับเตะปิดก็ได้ครับหรือว่ากดปิดตรงนี้ก็ได้
อืม อือฮึ
ก็สะดวกเวลาเราขนของ
อือฮึอือฮึ โอเคเลยอ่ะเดี๋ยวบอลพาพี่ไปดูด้านในหน่อยว่าทำอะไรมาบ้างนะครับ ขออนุญาตนะครับ
ครับ เข้าได้เลย
อ่า ความพิเศษของพวงมาลัยก่อนนะครับ
อืมพวงมาลัย
เป็นไงบ้างเล่าให้พี่ฟังหน่อย
พวงมาลัยของเราก็เป็น light bar ครับ เดี๋ยวบอลเปิดให้ดู
อ่าฮะ อ่ามีไฟด้วย
ใช่ปกติแล้วเราจะเห็นอยู่ในพวก
นะครับ
บี เอ็ม
อ่าอ่าอ่า
อันนี้เราก็เปลี่ยนฟังก์ชันแก้อะไรมาเป็น Mazda ก็เช็คได้หมดเลยครับทุกอย่าง
อืม อ่าฮะ
เกี่ยวกับตัวนี้เราต้องเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องไง เห็นหมดเลยครับ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นความร้อน เอ่อจับเวลาก็ได้ เออ
อืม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 
แล้วก็รวมถึงอัตราน้ำมันต่างๆเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพวกนี้ครับ
อืม แล้วก็มีปุ่ม Start Engine ตรงนี้เลย
อ่า ใช้ได้จริงครับเนี่ยบอลกดให้ดู
เนาะ อ่าฮะ แล้วก็เอ่อพวงนี้ ราคาประมาณเท่าไหร่ครับเผื่อเพื่อนๆสนใจมันสปอร์ตมากนะ
มันสองถึงสามเลยครับ
สองถึงสามหมื่นเลยนะครับอันนี้คือเปลี่ยนพวงใหม่เลยใช่ไหม
ใช่ครับก็ ใช่ครับ คือของเดิมไม่มีพวก Paddle Shift เลยครับ นี่ขนาดตัวท็อปนะไม่มี
อืมอือฮึ
Cruise Control ก็คือติดใหม่หมดเลยครับ
อือฮึอือฮึ
ใช้ได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น Paddle Shift คาร์บอนด้วย
อืม อืมอืมอืมที่ที่ไหนมาทำที่ไหนมา
อันนี้ เอ็ม แซด
เอ็ม แซด เอ็ม แซด ไหน M
เอ็ม แซด Store
เอ็ม แซด Store
ใช่ของบาร์มครับ
นะครับ อ๋อโอเค
ก็ใครเป็นคอมาด้าสองมาด้าสามเนี่ย รู้จักกันดีอยู่แล้วกับคอ
อ๋อ อ่าแล้วก็เปลี่ยนหัวเกียร์เป็น Auto X
ไม่ใช่หัวเกียร์เป็นโคโดสไตล์ครับ
อ๋อนะอันนี้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเป็นของ Kodo Style อืมครับผม
ใช่ครับถ้าของ Auto X จะเป็นหนังพี่
อ๋ออันนี้เป็นคาร์บอน
มันจะ มันจะอันนี้ไม่เหมือนกันครับ
แล้วสิ่งที่เราทำเพิ่มก็คือหนึ่งเบาะอันนี้เราไปทำอะไรกับมัน
เบาะก็ไปหุ้มใหม่ครับ
สีนี้
เป็นหนังของไอมูกิครับ ร้านไอมูกิอยู่แถวอุดมสุข
อืม สวยเหมือนกันนะเขาเรียกว่าสีอะไรอ่ะบอล
ใช่ อันนี้เหรอครับพี่
มันออกน้ำตาลแดงๆเหมือน
น่าจะ red wine นะพี่
เนาะ
ใช่ครับ
เออสวยนะก็คือทำทางด้านนี้ด้วย แล้วก็เบาะนะครับ
อืม
อือฮึ
ถูกต้องครับ พวกคาร์บอนก็จะเป็นพวก อ่า ตรงนี้
อันนี้หุ้มใช่ป่ะหุ้มเอาหรือเปลี่ยน
อันนี้ยกชิ้นเลยเปลี่ยนยกชิ้นเลยพี่
อืมเปลี่ยนยกชิ้นเลย
ใช่คอนโซลกลาง
อ่าคอนโซลกลาง
ที่เก็บแก้วอะไรเงี้ยครับ
อ่าแล้วก็ ความพิเศษของตัวคอนโซลตรงนี้ก็คือเป็น Alcantara ป่ะตรงนั้น
ใช่ครับ เป็น Alcantara ครับของ ซี เอ็กซ์ สามสิบ
อ๋อของ ซี เอ็กซ์ สามสิบนะครับ ประมาณนี้สวยเลยนะครับแล้วก็ อ่าตัวเดี๋ยวนะกระจกมองข้างเลนส์เปลี่ยนด้วยปะ
เปลี่ยนครับ
เป็นเลนส์ฟ้าใช่ไหม
ใช่ครับเลนฟ้าข้อดีผมว่าอันเนี้ยสำคัญมาก
ของอะไรเอ่ยอันนี้
เออเป็นตัวเบิกของญี่ปุ่นเลยครับ
อืมอืมอืม
ชื่อบูมิลเลอร์ครับราคาประมาณเกือบหมื่นอยู่พี่แต่ว่ามือสองก็หาซื้อที่ไหนได้เหมือนกันอยู่ประมาณสักสี่ห้าพันครับ
อ่า อ๋อ อันนี้ติดที่ของไหนเหรอ
อันนี้ผมเบิกมือหนึ่งมา
อ๋อ
ก็ข้อดีของมันประโยชน์ของมันคือมองเลนมันกว้างขึ้นครับ
ครับ
กว้างกว่าเดิมไม่พอครับฝนตกไม่มีปัญหาน้ำไม่เกาะ
อืมอืม
แล้วก็แสงพวกรถที่คันใหญ่กับเราสูงกว่าเราเนี่ยก็ไม่แสบตาด้วย
อืม อืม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 
ค่อนข้างสบายส่วนรถคนที่มีระบบ บี เอส เอ็ม เนี่ย
อืม
ในเรื่องของการเตือนรถที่มาข้างๆเนี่ยก็จะใช้ได้ด้วยครับ
อืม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 สวยนะครับเพื่อนๆเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆแล้วก็ข้างหลังไม่มีอะไรเนาะ
ใช่ข้างในก็กระจกตรงกลางเป็นตัวของ
อ่า
ซูมที่
อ๋อซูม
ใช่ยังไม่ได้เห็นกัน
อ๋อนี่นี่นี่เป็นตัวยอดนิยมแต่มันจะเล็กกว่าปกติใช่ไหม
อ่ามันจะตัวเล็ก ใช่ครับเพราะว่าเป็นซูมโมโนโกคาร์บอนครับ
อ๋อ
มันจะเล็กเหมาะกับรถ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ่าอ่าใช้งานได้ดี
ดีตัดแสงครับแล้วก็เลนกว้างขึ้น
อ๋อ โอเคครับเพื่อนๆ นอกจากภายในภายนอกดูไปเรียบร้อยแล้วเนอะบอลได้ยังทำเกี่ยวกับห้องเครื่อง แล้วก็เกี่ยว
อืม
performance ของคันนี้ด้วยทำอะไรไปบ้างอ่ะเปิดห้องเครื่องให้พี่ดูหน่อย
ใช่ครับ ได้ครับ
นะครับ รถคันนี้เป็น Mazda สอง ที่แต่งสุดมากนะครับเพื่อนๆอ่านะครับ
ใช่ครับ
อ่ะก็จะมีอ่ะตั้งแต่ที่ปัดน้ำฝนก่อนเป็นของ
ใช่ครับ
Auto X นะครับคู่หนึ่งมันแพงไหม
ใช่ฮะใคร ก็น่าจะเกือบหมื่นอยู่มั้งพี่เพราะว่าใครที่เป็นสาย
อืมอืมอืม
Auto X เนี่ย Mazda เนี่ยน่าจะไล่ๆเก็บกัน
อืม อืมอืม
เพราะว่าบางอย่างก็ไปเบิกที่ เอ็ม พี เอส เลย
อืมอืม
ได้หมดเลยครับค้ำหน้าอย่างนี้ก็ประมาณหมื่นหนึ่ง
ทำก็ Auto X อืมฮึ
มันมีหมดเลยนะค้ำเอ่อข้างล่างด้วยข้างหลังมีหมดเลยครับก็ประมาณสักแปดห้าแปดพันเก้าพันครับ
อืม อืมอืม อ่าฮะ แล้วก็ตัวท่อตัวนี้ของ Auto S แล้วก็ฝาตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
Auto X แล้วก็อันนี้เป็นฝาเครื่องเอ่อครอบเครื่องเนาะเป็นคาร์บอน
ใช่ครับ ใช้มาสองปีแล้วพี่
ของ อืมก็ยังเงาอยู่นะของเอ็ม
ใช่ครับเอ็ม
แซด Store นะครับผม
แซด Store ถูกต้องครับ
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับฝาครอบ
น่าจะสักห้าพัน
โดยประมาณ
แต่ตอนนี้ไม่รู้แล้วนะตอนนั้นน่าจะสองปีที่แล้ว
อ๋อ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 ก็ติดต่อร้าน เอ็ม แซด Store ได้
ใช่ฮะอันนี้ก็ทำกันเองกับตัวใช่ฮะเพราะว่า
อ่า custom
ด้วยรถเราเป็นเบนซินครับมันมีของที่คาดแบตของ Auto X เหมือนกันแต่ใส่ไม่ได้
อืม อือหือ
เลยต้องทำเอง
อืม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 
อืม
อันนี้ทำกับไนท์ใช่ป่ะ
ใช่ฮะ
ทำกับไนท์นะครับ custom
นายทำให้หมดเลย
อ่าฮะ
ก็คือมีหมดทุกอย่างนะพี่ในเรื่องของการดูแลรถ อืมคันนี้ครับเป็นตัว Mazda สองเบนซินนะครับ หนึ่งจุดสาม
อือหือ อืม
ก็แน่นอนด้วยรถระยะเวลามันค่อนข้างนานนะใช่ไหมพี่เราก็ต้องมีการ
อืมอืม
remap มีการดูแลเครื่องมันหน่อยครับก็
อือหือ อืม
ผม remap ที่ Mac Tuning
อือหือ
อยู่ตรงบางนาครับ
อืม
ก็หรือว่าใครสนใจก็ติดต่อที่ไนท์ได้เลย
อ่าฮะ
ตอนแรกม้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักหกสิบสี่
ครับ
ตอนนี้ประมาณเก้าสิบสาม
อืมขึ้นมาเยอะเหมือนกันเนาะ
ขึ้นมาประมาณสามสิบกว่าตัว
เออ
ก็ตอนแรกจากคือรถที่มันออกตัวช้าๆขับไม่ค่อยสนุกใช่ไหมพี่
อืม
คือออกตัวดีมาก
อืม
จังหวะเร่งแซงจังหวะขับมันมันคือมันสนุกขึ้นอ่ะมันอาจจะไม่ใช่
อืม
Mazda สองดีเซล หนึ่งจุดห้า เทอร์โบที่จะวางโบได้นะ แต่อันนี้มันก็ขับแบบผู้หญิงขับได้
อือหือ อือหือ
แบบสบายๆแบบสนุกขึ้นเลยฮะ
อือหือ แล้วก็ torque ขึ้นมาเยอะไหม
เยอะครับ
อืม torque จริงโรงงานมันเท่าไหร่อ่ะ
จำไม่ได้แล้วสิพี่ตอนนั้น
แล้วมันขึ้นประมาณประมาณ
แต่
กี่แรงบิดพอจำได้ปะ
จำไม่ค่อยได้พี่แต่ว่าขับดีขึ้นอ่ะ
แต่คือ อ่าคือรู้สึกได้เลย
ใช่ฮะ ใช่ฮะก็คือที่ทำกับพี่แม็กเนี่ยคือทำทุกอย่างนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องใช้ตัว
ถูกป่ะ อือฮึ
Redline
อือฮึ
ปกติเราจะถ่ายที่ศูนย์กันใช่ไหมครับอันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์
อืม
ดูแลทุกอย่างแบบกรององค์กรองแอร์กรองอากาศเบิกได้หมดเลย
อืม อืมอืมอืม ราคาก็ติดต่อกับทาง Mac Tuning ได้หรือว่าผ่านทางน้องนายฮิคาริก็ได้
นะ ใช่ติดต่อไนท์ง่ายสุด
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ฮะไนท์มีครบทุกอย่างเนี่ย
อือฮึอือฮึ
นี่เนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องเปลี่ยนแท่นเครื่องแล้ว
อืม
เพราะว่ารถมันก็จะ
ตรงไหนเอ่ย
ตรงนี้ครับ
อ๋ออ่าฮะ
เออเดี๋ยวขับไปสักพักนึงมันก็จะเริ่มมีเสียงแล้ว
อ๋ออ่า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 
เออ ต้องใช้เวลารถแสนโลอะครับเกือบเกือบแสนโลแต่คันนี้อยู่ประมาณแปดหมื่นโลรถเจ็ดปีก็
อืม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  อืม ไม่ค่อยได้วิ่งเนาะ
ปีละหมื่น
เออไม่ค่อยได้วิ่งนะครับเพื่อนๆสวยๆเลยคันนี้นะครับก็ตกแต่งไปเพื่อนๆไปคำนวณราคาเองแล้วกันก็ถือว่า แรงอยู่นะครับแต่ได้มาซึ่ง performance และความสวยงาม นะครับ ก็ สุดครับก็ สุดท้ายอยากจะให้บอลฝากเพื่อนๆดีกว่าว่ารถรุ่นนี้มันยังน่าสนใจน่าเล่นยังไงบ้างตัวนี้
อืม มาด้าสองค่อนข้างประหยัดน้ำมันนะพี่ก็ด้วยช่วงนี้น้ำมันแพงของแต่งเนี่ยไม่ได้หายากนะตอนแรกเนี่ยไม่ได้สนใจเลยเกี่ยวกับว่าเออเราจะแต่งคือขับมาสรุปรถขับมาประมาณห้าปีแต่ว่าแฟนบอกว่าอยากแต่งรถ
ครับ อือฮึ อืม อืม อือฮึ
ก็เลยเริ่มแต่งมาเรื่อยๆอันเนี้ยแต่งมาประมาณปีกว่าก็ถือว่ารถขับสนุกนะไปไหนค่อนข้างสะดวกแต่ว่า
อืม อือฮึ
ออกต่างจังหวัดอะไรเงี้ยอาจจะต้อง ไม่ใช่ Mazda สองอาจจะเป็นรถรุ่นอื่นแต่ว่าขับในกรุงเทพขับในเมืองเนี่ยขับสนุกมากครับ
อือฮึอือฮึก็ยังถือว่าเป็น
ข้อเสียไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยพี่
ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้อยู่
เพราะว่าเราทำเยอะด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอ่ออ่า ก็เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ อยากจะใช้ Mazda สองเดิมๆหรือเอามาตกแต่งดูรถน้องบอลเป็นแนวทางได้
ได้ครับ
นะครับแล้วก็อนาคตมีแผนจะเติมของอะไรเพิ่มไหม
ไม่น่าจะมีตรงไหนให้ใส่แล้วนะพี่
<laughs> เต็มหมดแล้วนะ
ถ้ามองตรงนี้รอคันหน้าเลยดีกว่า
อ่า
รอเจอคันใหม่เลยดีกว่าที่มาแต่งกันแล้วก็มาเจอกันใหม่ในรอบหน้า
โอเค ได้ได้เลยก็วันนี้นะครับพี่เต้ยช่อง Drive by เต้ยขอบคุณน้องบอลมากๆที่ให้เกียรตินะครับมารีวิวรถ
ครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ครับ อืม
Mazda สอง ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดสาม เบนซิน นะครับถือว่าสวยงามมากแล้วก็ wrap นะครับสีเป็นตัว Porsche Shock Grey นะครับสวยงามมากครับก็เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูรอบคันอีกหนึ่งครั้งนะ นะครับ แต่งทุกจุดนะครับ อือหือ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆหากใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Drive by เต้ยด้วยนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ